คนเจ้าชู้อ่ะมันไม่ได้เท่เว้ย พี่เอก
กดใช่ใช่ว่าบอกผมทำไมล็อกเครื่อง
มีแมวมีแมว
มันไม่ได้เท่เลยคนเจ้าชู้อ่ะ มันเป็นแบดคนที่เป็นแบดบอยหรือว่าอะไรพวกเนี้ย ผู้หญิงเขาจะคบเขาก็คบแค่เล่น
แทปเปอร์แทปเปอร์
โอ้โหแทบบอไอ้เหี้ย
ๆมันเซตด่านมาไม่ได้เก่งหรอก
ไอ้เราเราเดี๋ยวเราต้องดูดูโซนที่มันวางก่อนครับว่าโซนไหน
น่าจะซ้ายพี่เอกซ้ายบน
โซนโซนซ้ายโซนซ้ายซ้ายฝั่งล่างอ่ะ
เอ้ย
ใช่ใช่ซ้ายชั้นล่าง
ดิดเลยโทมัสดิดเลยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูดูซ้ายบนให้ ซ้ายบนกูเห็น
ไม่ล็อกอ่ะ
แป๊บนึงผมไม่ได้ดูแป๊บนึง
โอ้ล็อกเครื่อง เฮ้ยมา
ส่องเหม่งแม่งเลยไง
จานผมดิดให้จานผมดิดให้ผมดิดให้
โอเคครับพี่เอกจัดไปครับผมเบบี
รอบนี้โดดได้เลยโดดได้โดดได้เลย
ได้ครับผม
ไป
ดิดเจ็บดิดเจ็บ
ไอ้เหี้ยนี่สเต็ปยัดไม้
เครื่องไหนไม่
ดิดเจ็บ
เครื่องจักรอะ
ล็อกอ่ะ
พี่เอกดินแล้วใช่ไหม
เครื่องจักรอะ
ดิดแล้วดิดแล้วรอบนั้นดิดแล้วไม่รู้ว่ากลางเองวะนะ
ซ้ายบน ซ้ายบนชั้นล่างพี่เซย่าแผ่นเซฟอะ ปั่นอยู่
อ่ากูดิดให้แผ่นเซฟกูดิดให้มันดิดเจ็บอ่ะ
โดดมาโดดกลับไม่โกง โอ้มันทิ้งผมไปแล้วอะ
ไม่กลางแบบ
อ่า
มันทิ้งผมไปแล้ว
อ่าอ่า เจอผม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 
เฮ้ยมึงกลับมาหากูได้ไหมเห็นชุดไฟหน่อยก็ทิ้งกันไปเลย
เจอผมเจอผม
มันกลางแบบ
เฮ้ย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 เขาลงรูปแล้วกันนะเฮ้ย
ผมว่าแดงคู่นะ
ผมแม่งโคตรพลาดเลยว่ะเฮีย
ดูจานจีเป็นตัวอย่างรักเดียวใจเดียวถูก
ไอ้โทมัสกูโดนขังกูโดนขังในห้องว่ะ
ไอ้สายล่างใช่ปะห้องแผ่นเซฟอ่า
ใช่
พี่เอกโดนขังเหรอ
เฮ้ยหมี หมี
ใช่
พี่เอกพี่เอกหากุญแจ
อย่ายอมแพ้ดิหมี
อ่ะโทมัส
มามาหมีมา
หากุญแจออกไปอะ
สวย เดี๋ยวกูเข้าห้องนี้มึงจีบเลย
เออเออ
ปั่นไฟชิวๆ
มึงถ่าย
แต่มันจะกลางเองเพราะว่ามันเซ็ตมาขนาดนี้แล้ว
มึงมึงถ่ายอะไรไม่ถ่ายมึงถ่ายแต่เปล่า
ผมว่าแดงคู่จริงเลยน่ะ
ผมกำลังมองแถบที่พี่เอกปลดไปอยู่อะว่ามันจะกลางว่า
ไม่น่าไม่น่ากลางผมว่าไม่น่าเฮ้ยกลาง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 ไอ้เหี้ยเกือบเหยียบไอ้สัตว์วิ่งผ่านปุ๊บกลางปั๊บ
อย่างอะไรเนี่ย
กลางใส่หน้าตึงๆ
กลางปั๊บเลยวิ่งใส่อ้อ
จานเจไม่ได้หลายใจจานเจแค่หลายคนอะไรวะ
ไอ้เหี้ยแถบมาเกิดเหี้ยกูมองมองหลัก เฮ้ยเจ็บใจจริง
อ้าว พี่เอกไม่ต้องมองหน้าด้วยเจ็บใจด้วย
โดน โดนกลางเองเหรอใช่ปะ
เออไอ้เหี้ยมอง
คนเราต้องมองหน้าบ้างใช่ไหมพี่
อะไรนะพี่เอกโดนโดนแถบที่มันเกิดเองตามแบบ
เออ
อันนี้เหรอ
ไอ้เหี้ยผมมัวแต่มองหลักมันผมวิ่งผ่านมามันเกิด
โอ้โห
เด็ดล็อก
ขึ้นต่อหน้าผมเลยนะอันหนึ่ง
เฮ้ยอันนี้แถบอันนี้แถบมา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 ดิแถบก่อน
เด็ดล็อก
ไอ้
เนี่ย
เด็ดล็อกอยู่ไหน
สัตว์มาเลยมาเลยมันอยู่มันมันอยู่ข้างบน
เดี๋ยวไอ้โลไอ้ตัวแท
เนี่ยโทมัส
ไอ้เนี่ย
มันไม้ก่อนคนแรกใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยพี่เอกเจอแถบที่มันกลางอยู่กลางแมปเนี่ย
เนี่ย
เล่นให้รีบปั่นรีบปั่นรีบปั่น
ใช่ปะ
ครับครับ
รีบปั่น
เออ
ครับครับ
พี่เอกโดนแถบอย่างเงี้ย
รีบปั่นนะ
ได้ได้
เดดล็อกเดดล็อก
ถ้าพี่เอกพูดบอกพูดพูดว่ารีบปั่นนะคือพี่เอกเริ่มหวั่นละ
อ๋อ
ไม่ใช่มันมันแท็ปเปอร์แล้วมันกลางเองอ่ะ
ไอ้ เอามึง มึงลงมาเดี๋ยวนี้เลยมึงลงมาเดี๋ยวนี้เลย
โอเคมันเก่งไงสายเนี่ย
มันมันมันวางเซตมัน
ลงมาเดี๋ยวนี้
ผมก็รู้อยู่
วางเซตมันวางเซตเดี๋ยวเล่นไม่ได้
โอเค
ยัดแล้ว
ในห้องนี้มีเครื่อง
มึง
ห้องดนตรี
มึง
พี่ย่า
มึงนี่แม่งมึงนี่แม่ง
save base ได้มั้งเนี่ย
เออเดี๋ยวเก้าเก้า
เบสหรอ
มึงนี่แม่ง
ไว้ให้
Save the better fucking dead for last อะ
ไอ้เหี้ยมันชนสี่แปดกู
พี่เอกเสียงสั่นเฮ้ยโอ้โหว่าพี่เอกกูเกินพี่เอกเล่นเกมนี้มากี่ปี
ไม่สั่นไม่สั่นไม่สั่นอ้าวทิ้ง
ไอ้
แล้ว
กูแล้ว save base จริงด้วย
กู
พี่เอกเขาเล่นเกมนี้มากี่ปีแล้วน้องๆน้องบอกพี่เอก
อ่า
เอา
เสียงสั่น
ใช่ใช่
ดี
ไม่ใช่
save base save
เลย
เฮ้ย
base
ของของสภา
ทิ้งกูไปแล้วเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไป
อ่าสภาละ
ล่างบนพี่เย่
ดิสให้เดี๋ยวกูไปบล็อกให้
ล่างใช่ปะ
อยู่
พี่เอกสั่น
ก็ของ
ข้างล่าง
กลัว
สภาไง
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ไม่มีพี่เอกเขาไม่มีความกลัวในจิตใจผมเคยเห็นละ
ของสภา
ครับ
มันยัดมันยัดจัดเลยกูบอกให้
ไม่ของพวกกู
ผมบอกแล้วไอ้ที่ผมใช้ไม้ไปแผ่นแรกอ่ะมันสไตล์คนกล้าเล่น
ลงมา
ไอ้เบียร์
เลยนะ
save base เยอะจัด
เครื่องอ๋อมีเครื่องตรงนี้เก้าแมปไอ้นี่นะเก้าเก้าละ
พี่เอกตื่นตระหนกเหรอ
เบียร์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 ใจเย็น
ไม่ใช่
พี่เอกติดกลางแมป
เบียร์ไม่
เดดล็อก
ให้หน่อยพี่
ไม่ต้องติดเออมันเก้าเออเดดล็อก
ไม่ก็เดี๋ยวเครื่องนี้เก้าเก้าแทนจานเจเครื่องนี้เก้าเก้าได้ปะ
ไม่ต้องติดเลยมันจะเดินไปพังเออ
ได้เฮ้ยโอ้โห
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วมันจะเดินไปพัง
ได้ได้ได้
อันนี้มีเครื่อง
ตอนนี้มีแถบป่ะเฮีย
เฮ้ยตรงนี้มีนะตรงนี้มีนะ
อะไรไอเบียร์เหยียบไปที่กูกูอยู่ในรถไก่หมี
แถบมันจะดูดป่าวะถ้าเกิดเราเข้าไปใกล้
กูอยู่รถไก่หมี
แต่เสียญาติในห้องนี้ห้องข้างๆไม่มีไม้นะ
ว่า ดูโอเวอร์เลยกูได้แค่นั้นแหละ
อ่า
พี่เอกเล่นเกมตั้งแต่เกิดเลยเหรอพี่เอกก็คมไป
ไหนอะ อยู่ใครอะ
อยู่กับพี่เอก
จานปั่นจานปั่น ไม่กลับมาเหรอ
ยังยังยังไม่แต่ง
คิวเรื่องมาหาใครไม่เจอ
ไม่รู้ไปทางนี้ก่อน
มันเดินมันเดินไปตรงกลางมันเดินไปตรงกลางมันเดินไปที่
พี่เอกผมตู้นี้เลยนะเนี่ยผมตู้นี้นะถ้าเกิด
อ่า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 
กลางกลางกลาง
ถ้าเกิดมันมา
จานอย่าเพิ่งโดดนะถ้ามันไอโทมัสมึงไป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 ติดเครื่องตรงกลางปล่อยเครื่องนี้มึงวิ่งมึงวิ่งตรงไปมึงอย่าออกตอนนั้นนะออกนั้นมันเดินสวนมามึงมึงเจอมันนั่นนั่น
พี่เอกวนแม่ ได้ เฮ้ยกลับมากลับมากลับมา
อาจารย์จานอย่าเพิ่งโดดนะผมจะวนออกมันไปเรื่อยก่อน
โอเคโอเคพี่เอกจัดให้
เฮ้ยมันเอาไอโทมัส
โอ้โหไม่สนใจ
มันเอาไอโทมัสผมขา
ไม่สนใจ
ตู้ไหน
แมงมุม
ใยดี
ตู้ไหนตู้ไหนตู้ไหนตู้นี้เหรอ
ตู้เมื่อกี้ตู้ข้างหลังข้างหลังข้างหลังกูบอกเลย
ตู้ตรงเครื่องเมื่อกี้เลยตรงเครื่องนี้แหละตรงเครื่องข้างหลัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงดูถูกพี่เอกกูเกินผมไม่รีบนะผมไม่รีบนะ
อ่า
กูไม่เห็น
ผมไม่รีบนะ
กูไม่เห็นกูไม่เห็นหมอกกูเห็นแต่หิมะตกอ่ะ
เอายัง
เอาเลยเอาเลย
หิมะตกอ่ะ
เฮ้ยพี่จะเสียท่าไม่ได้แล้ว
สวย ไม่ได้เสียไม่ได้เสียเอ้า
เฮ้ย
เฮ้ยเอา
ไอ้ยาเหยียบแถบ
เฮ้ย
เดี๋ยวกูกูกุญแจไม่ได้อยู่ที่กู
มีคนตีนแก้
เฮ้ย
กุญแจอยู่ที่รถ
กูกำลังวิ่งไปกูกำลังวิ่งไป
ไม่เป็นไร
เฮ้ยเครื่องนี้ deadlock
แล้วหลุดไง
สวย
หลุดไง
ไอ้เครื่องเครื่องที่โดดเมื่อกี้มาติด deadlock นะ
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะข้างล่างข้างบน
ไอ้ไอ้โทมัสมาอยู่หน่อย
เอาฝนออกแล้วโอ้
มีคนจีนแต้
เอาอยู่ไหนข้างล่างข้างบนวะ
ไม่รู้
ข้างล่างอยู่อยู่ขวาขวาบนใต้ห้องสมุด
ไม่ได้ไล่กู
ผมรอซ้ำเครื่องนี้ผมรอซ้ำเครื่องเมื่อกี้นะ
ขึ้นไปแล้วนะขึ้น
เฮ้ย
ดูฝนเขาดู
ได้อยู่ขวาชั้นบน
เอาออกแล้ว
คนนั่งหลังลูกครับ
เล่นอยู่เล่นอยู่
เออ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอพี่เซย่าลากมาใต้ห้องสมุดได้ปะตู้อ่ะเดี๋ยวรอตู้ละ
ใต้ห้องสมุดเหรอ
เออลากมาได้ปะล่ะ
มึงมาตอนไหนเนี่ย
ได้ได้ได้
พี่เอกผมกำลังซ้ำเครื่องเมื่อกี้นะ
ได้ครับ
เอาเดี๋ยว เออตู้แรกเนี่ย
ใต้ห้องสมุดใช่ป่ะ
เออไอไอแล้วก็วิ่งออกไปอ่ะ
ไปไปไปลงไปลงไปครัวให้ลงไปลงไป
ไหนวะไม่มีแท็บอะ
ลงไป
นี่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 ซ้ายซ้าย
เฮ้ยแท็บ
เอา
ซ้ายซ้าย
เอา
เอากูไอ้เหี้ย
เอาพี่เอกกูโอ้โห
โอ้โหไอ้สัตว์แคบมันกลาง
มันก็มีกันบ้าง
มันกลางพอดีเลยไอ้เหี้ยโทมัสมึงต้องพับแล้วมึงก็ฮิวกูขึ้น
มันก็
ดีเจ
มึงต้องแลกกูขึ้นว่ะ
ดีเจดีเจ
แลก
ซี เจ เอส Kennedy อ่ะ
แลกสวย ตองสวยแลกโอ้
อ๋อ
ไม่ได้เฮียมันบอดอยู่พี่มันก็เลยไม่ได้
โห
ซี เจ เอส Kennedy
ไอ้เหี้ยแม่งกลางต่อหน้าต่อตาแล้วกูวิ่งขึ้นไปยังไม่กลางเลยไอ้เหี้ย
killer ตัวนี้นึกว่ามาร์ตี้แต่ดูดีๆก็เป็นแค่มาแตว
มาแต่ใน TikTok เหรอ
เอ้ยไป
มาแตวใน TikTok
ไปไปซื้อโหลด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 
ว่า
เดี๋ยวผมรอช่วยนะ
โหลดโหลด ไปไปซื้อออติมัสพรามมาเปล่าไอ้แปดสิบโลนะ
ได้ผมมาปั่น ไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยเครื่องอยู่ไหนเนี่ย
เอ้ยมันเซ็ตนี่นะ
ออติมัสพราม
มันจะ ไปไหนไม่รู้อะ
ไอ้อยู่ข้างนอกอยู่นอกห้องอยู่นอกห้อง
ห้องปิดตายอะนะ
ไอ้เหี้ยมันให้ผมเข้าห้องว่ะ ไอ้เหี้ยมันไม่ให้ผมเข้าห้อง
เฮ้ยเอ้ยแต่ขาดหรือไม่เนี่ย
ห้องปิดตายห้องปิดตายห้องต้อง
แต่
โอ้โหต้องเข้าจากข้างบนแย่ละ
เก็บหน้าดูเนี่ย
ไอ้ไอ้ใครพี่เอกอยู่ข้างบนใช่ป่ะพี่เอกต้องมา
ใช่
มันปิดประตูข้างล่างอยู่
ไอ้เหี้ย
แล้วตัวมันอยู่ไหน
มันยืนอยู่บล็อกประตูอะ
ตัวมอยู่อุดประตูข้างล่างอุดประตูข้างล่างเลย
ไอ้เหี้ยมันเล่นแบบอ่านเกม
ไอ้โทมัสล่อมันดิไอ้โทมัสล่อมัน ไอ้โทมัสกูว่ากูว่ามึงต้องล้มให้ว่ะ
รออยู่ นี่ไงกูล้มแล้วกูล้มแล้วเข้าได้ปะ
เจ๊กได้ปะ
เข้าแล้ว
เออเอาไปก่อนเอาไปก่อน
ไอ้เหี้ยนี่จะเซตฉากฆ่าพี่กูเกิน
โอ้ตายยากไม่ทัน ไอ้ตายย่า
กลางเอ
เฮ้ย
อ่าแทงหลัง
ไปก่อน
จานปั่นเลยจานปั่นเลยจานปั่นเลย
แต่ละคน
มึงต้องวิ่งขึ้นข้างบนนะตายย่าเออ
อย่าล้มนะ
เออ
เจ๊
อ่า
โอ้
มีลุกปะ
ผมไม่มีผมไม่มีผมมีอดี
ได้ปะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา
ผมหาเครื่อง
จาน
ช่วยให้
ก่อนผมหาเครื่องก่อน ผมเจอเครื่องแล้วอยู่ในห้อง
โอ
อุ้มปะอุ้มปะ
วิทยาศาสตร์
เออจานปั่นเลยจานปั่นเลย
อุ้มปะ เอาไปอุ้มปะ
อุ้ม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 
โอ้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 ระวังกลางเองนะระวังกลางเองนะ
ปั่นให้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 
มันจะกลางแต่อันนั้นแหละเพราะว่ามันมันเหลืออันเดียวแล้วไง
เปลี่ยนเพทางฆาตกรตัวนี้เหรอมันก็มีกันบ้าง
ไป
แพ้ทางอะไรวะ
ใช่ไหม
พี่ก๊อฟจะมาไหมพี่ก๊อฟเขาไปเล่น killer กับสาว มัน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 ขึ้นมาปะ
ไม่รู้
ไม่ชัวร์ว่ะจานไปเฝ้า
ไม่รู้อะ
เครื่องผม
เฝ้าอยู่กลาง map อยู่กลาง map เลยปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลยตกเฟสได้ปั่นเลย
โอเคโอเคทุกคนจุ่มจุ่มเลย
บ้านหมีเสร็จยัง
ผมว่า no one นะเนี่ย
เดี๋ยว ไปรอ
ใส่ deadlock
killer ทรงโนวัน
รออยู่ตรง
ใส่ deadlock ใส่อะไรมา
นะปั๊ม
อยู่อยู่ใต้ห้องอยู่ใต้ห้อง chemistry อ่ะ
พวกมึงสองคนเสร็จยังอ่ะ
chemistry ด้วย
เออไม่ใช่เคมิ
พี่อะ
ใช่ chemistry ป่ะใช่ดิ
ใช่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แปดสิบเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยมัน
เกือบโดนหินเลยแต่แต่เรา
ขึ้นไปแล้วมั้งน่ะ
แข็งจังหวะนี้
ชัวร์นะไม่ชัวร์นะ
แข็ง
เจอกูเจอกูเจอกูรีบปั่นรีบปั่นให้เสร็จ
พี่เอกเมียดี
อาเดีย
ผมว่า no one นะเนี่ย
ติดแล้วนะ
ให้ให้ให้ผมติดเลยป่ะ
ติดเลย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 
โอเค
มีผมว่ามีแน่ no one อ่ะเช็คห้องสมุดเช็คอะไรดิ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดินไปหาโทมัสเปิดเลยเปิดเลยแต่ย่า
เดี๋ยวผมเปิดนะ
อยู่ไหนไม่รู้อ่ะ
กำลังเช็คห้องเคมีอยู่อ่ะ
เฝ้าเฝ้าเฝ้าผมว่า no one ปล่อยตกได้เฝ้าอยู่
ได้เหรอ
เออผมว่าใช่
กำลังเช็คอยู่นะไม่เห็นนะ ข้างบน
เฮ้ยมาประตูมาประตู
ประตูไปประตูใช่ใช่ใช่ไปประตู
ไอ้กลับไปอ่ะ
มัน
เออมันกลับ
ไม่
จะกดดันเหรอ
อยู่แล้ว
ตีอ่ะ
กลับอยู่แล้วกลับอยู่แล้ว
เอ้ย
เปิดไปก่อนเปิดไปก่อนเปิดไปก่อน
กำลังเช็คดูตรงห้องน้ำ
save save base เหรอ
เสร็จแล้ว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 
มัน
ห้องน้ำไม่มีว่ะ
ประตูเสร็จแล้วนะ
มันเซตแท็บตรงไหนบ้างโทมัส
set set ซ้ายซ้าย hook เนี่ยเพิ่งเซตเลยที่มันเดินมาน่ะ
เปิดเลยปะ
ต้องมีคนมาต้องมีคนมาล่อให้อ่ะ
อ่ะเปิดแล้วนะ
เอ้ยซ้าย hook มีนะหน้าหน้า hook อะซ้ายน่ะเนี่ยพิซย่าหน้าพี่อะอันหนึ่งเออน่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว พี่อยู่ไหนอะ
อยู่เนี่ยแหละ
ไม่น่ามีมั้ง
แล้ว
โอ้โห
มาต้องเข้า
มันไม่มี
เข้าไป
ต้องเข้า
แล้ว
ได้ปะ
ต้องเข้าคู่ฝั่งนี้เว้ยต้องเข้าคู่ฝั่งนี้
อ่า
เว้ยเฮียเอ้ย
เฮ้ยเข้าเออเดี๋ยวอ้อมไปอ้อมไปเดี๋ยวอ้อมไปเดี๋ยวอ้อมไป
เอาไปมายังเร็วๆ
มาแล้ว
ไอ้ยาดิดก่อนไอ้ยาดิดก่อนช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยก่อนมึงต้องไม่ดิดเว้ยมึงต้องช่วยก่อนไม่ทันแล้ว
โอ้โห เฮ้ย โอ้ ไปเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไปแล้วเอ้ย
มันต้องปล่อยเลย
เวลาขับก็ขับข้างหลังนี่เหรอ
ไม่ผ่านไปไหนอะ
พยายามจะดิ้นให้เมื่อกี้
เออ
เฮ้ยผมอยู่ผมอยู่ตรงข้ามว่ะมารอบล็อกหน่อยคนหนึ่ง
ที่มันดิสแท็บ
เอกมาผมมา เมื่อกี้จะดิสจะดิสแถบให้วิ่งออกมาซะหน่อย นี่ห้องแห่งความลับเปิดว่ะน้องๆ พี่อยู่ไหนอะ
ผมอยู่ห้องเปิดประตูข้างๆให้หน่อยเปิดประตูฝั่งเนี้ย
ขวาล่างพี่เอกอยู่ขวาล่าง
กำลังเปิดให้กำลังเปิดให้กำลังเปิดให้
เปิดเลยจาน
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ไม่รอดเดี๋ยวกูรอเดี๋ยวกูรอกาลาดนะกาลาดกลางนะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ก็ก็เดี๋ยวเจอกาลาดกลางไงมึงไปเก็บรถก่อน
เปิดไปเปิดไปเปิดไป
ไปประตู
เรียกเปิดแล้วเปิดแล้วพี่
ผมกำลังวิ่งข้ามไปตรงข้ามแล้ว
กลับไปหาพี่เอกกลับไปหาพี่เอกกลับไปหาพี่เอก
มันระวังมันระวังมันตัด
กลับไปหาพี่เอกกลับไปหาพี่เอก
ไปพี่เอกวิ่งวิ่งวิ่งออกได้พี่วิ่งพยายามออกได้มันไม่ได้ดักไม่ได้ดัก
โอเค
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
เรียบร้อยอยู่กับผม มันเหมือนหาพี่เอกตรงเมื่อกี้
ออกได้แล้วออกได้แล้วออกได้แล้วพี่โดดลงไปออกเลยมันอยู่ประตูล่างอยู่ประตูล่าง
แต่ที่คนทำลายกระจกคือกูแค่นั้นแหละ
ระวังแถบนะ แถบนะ
ตอนที่พี่เอกเหยียบแถบไปกี่รอบอ้าวมันก็มีกันบ้าง
สอง
คิวเรื่องมันก็ตึงตัวน่ะ
โอ้โหลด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 
ไม่ไม่ไม่เหยียบแบบว่าวิ่งผ่านรอบแรกไปแล้วมันไม่กลางอ่ะวิ่งกลับมาอีกทีคือมันกลางต่อหน้า
อะไรมันค้างไอ้เหี้ยมันโหลดแมปให้กูอยู่
นี่เคียเหลียวหนิงว่ะประเทศจีน
ตอมเล่นเองติดแต่ไม่เห็นเป็นใจ
ไม่ชนมั่ว
ประวัติมันโดนแบน
อย่างนี้
แหละ
มาด้วยนะ
หลักฐานไม่มี
ป๊อปเหรอ
มันมันมันโดนแบนมาจากเกมนาฬกะด้วยนะตอนนั้น